สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันใหม่ๆ วันพุธ วันพุธวันที่ 16 เนาะค่ะ กะมาเที่ยวทะเลล่ะค่ะ พี่น้อง มาถ่ายชมวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ แล้วกะมาสอดแนม ว่ามันสิมีผักทะเลอีหยังให้เฮาซิมซิมซิม เฮ้ย เก็บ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  แต่ว่ากะสิบ่เก็บไปหลายเนาะ คันแนวใดสิอยากกินเนาะ เฮากะสิเก็บน้อยๆ แต่ว่ามันหลายโพดหลายโพเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเนาะ ไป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 เบิ่งนำกันพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ผักขมทะเล อวบคักค่ะพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าออกดอกแล้วค่ะ เป็นดอกแล้วค่ะ หลายเด้อ หลายคัก ปื้อ เดี๋ยวสิพา สิลงไปได้บ่พี่น้อง มันสิบ่ตกขี้ตมบ่ พาพี่น้องตกขี้ตม อันนี้ก็งามงามนี่ คันผู้ใดมักเนาะ ชิมเบิ่งกันนะ มันหยาบจ้ะพี่น้อง กิน มันหอมหอม บอกบ่ถืกพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ สวัสดีเป็นทางการแล้วก็บ่ได้เห็นตากันเด้อพี่น้อง กะสิพาย่องย่องลงทะเลเบิ่งก่อนเนาะ สิเอากอนี่ให้พี่น้องเบิ่ง มันอวบ มันอึม อุ้ย ผักบุ้ง เอ้ย บ่แม่นผักหม ผักหมทะเลพี่น้อง อยู่ติดทะเลนี่มันอวบมันอึมอีหลีเด้อ โอ้ย โพดโพ ว่าจังใด พอแล้ว พอแล้ว สาวจอย สาวแพทเอ้ย เห็นบ่คลิปนี่ มาเบิ่งนำกันเด้อ พ้อคือกันล่ะเด้อ เฮ้ย อย่างบักอวบเลย เห็นบ่ ก้านมัน ผักขมตัวผู้นะคือครับ ครับ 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 อ้าย เดี๋ยวสิเอา มีของดีสิให้เบิ่งพี่น้อง อยากเบิ่งนำบ่ <laughs> อยากเบิ่งนำบ่ อยู่ไสล่ะ เห็นอยู่ไสวะปั๊บ <clears throat> เห็นอยู่ไสน้อ โอ้ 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 มาเบิ่งทางนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาจอบลงไปเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าต้องย่างค่อยๆ ข้อยย้านตกขี้ตม นี่ เห็นบ่คะ อันนี้ก็คือเสนอ ผักอีกชนิดหนึ่ง กินได้คือกันพี่น้อง โตนี้ ฝรั่งเขาก็เอาไปเฮ็ดสลัดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจำชื่อบ่ได้ล่ะค่ะ <laughs> อ่านแต่ในหนังสือ หนังสือ Denmark หนังสือเกี่ยวกับผักป่าที่กินได้เนาะค่ะ กินได้ค่ะ เฮ็ดสลัดเนาะ ไปลวก โอ้ย มีแต่ลวกจิ้ม จิ้มอย่างเดียวล่ะนี่ เห็นนำบ่พี่น้อง แบบ โอ้ย อวบๆ เลย โอ้ย อวบๆ เลย เก็บดีบ่ดี แต่ว่ายังบ่ฮู้สิไปเฮ็ดเมนูหยังเนาะ แต่นั่นป่าผักขมพี่น้อง ผักขม แม่นเบิดแล้วนั่น โอ้ เขียวพุ้น ไปพุ้น มีแต่อวบๆ เลยพี่น้อง อวบคักอวบแน่ สะออนหลาย มาสะออนนำแน่ มีแต่ป่าผักขม ตาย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  สะออนนำนอ สะออนนำบ่ คักโพด คักโพด อ่ะ ย่างย่องๆ กันเนาะ นี่ มา อวบคักพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดจั่งใด เสียงนกก็เลย ฟังเสียงนกไปนำเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ต้องย่องๆ ก่อนเด้อย่าง เดี๋ยวมันสิตกบัวนี่ เห็นไหม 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 มันเป็นจั่งซี้ไหมพี่น้อง เป็นขี้ตมเนาะ เป็นตานา มีบักหอยนอน้ำลงนี่ไหม แต่ว่าบ่ได้เอารองเท้าย่างในขี้ตมมานำ กะถ่ายให้พี่น้องชมไปก่อนเนาะ ถ่ายชมก่อนเนาะ บ่ทันเก็บดอก เดี๋ยวก็ไปหาเบิ่งแนวใหม่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำไป ไปนำกัน ไปนำกันนะพี่น้อง ไปนำกัน ไป ไปต่อ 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 ไปต่อพี่น้อง พุ้น เรือก็ออกไปแล้ว เรือขนส่งค่ะ เขาสิไปเกาะใดบุนี่ ไปต่อ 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 สวัสดีพี่น้อง เป็นจั่งใดได้มาเที่ยวทะเล มักนำบ่ จาก SL Lifestyle in Denmark มื้อนี้ข้อยก็พามาเที่ยวทะเลอีกคือเก่าเนาะ มาชมวิวทิวทัศน์ แล้วเฮาก็หมุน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 อีกตามเคยล่ะ หมุนรอบนี้เห็นหน้าเห็นหนวดเด้อพี่น้อง หากอยากเห็นลูกตาบ่ โอ้โหย อัน ตะเว็นส่องตาเนาะ ไปใส่แว่นตา จะฟ้าวเบิ่งเถาะ ตาชี้ให้ อ่ะ เห็นบ่ค่ะ สวยงามบ่ค่ะ ท่าเรือ เฮาก็สิหมุน หมุน หมุน แล้วก็สิพาย่าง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 เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปนำกัน ไปเบิ่งนำกัน ผักก็หลายหลาย สะออนพี่น้อง มึง อันนี้ก็กอเหง้าผักหอม หอมฝรั่ง เห็นบ่นี่ นี่ เดี๋ยวสิเด็ดขึ้นมาให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง จั่งซี้ก็มีอ่อนๆ เป็นพุ่ม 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 เป็นพุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ แดดส่องบ่ โอ้ สะท้อนเนาะ จักคนเห็นนำบ่เห็นนำเนาะ เออ ข้าน้อยก็เห็นผู้เดียว อุ้ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ งามบ่ สีธรรมชาติ อันเดียวเบิ่งทะเล โอ้ย ก่อผักนะ สอนแต่ผักล่ะพี่น้อง เพื่อบ่มีคนตกปลา ตื่นแต่เช้าเด้อค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 กว่า ตื่นเต้น อยากมาชม อันนี้ก็เป็นสะพานที่เขาลงไปเล่นน้ำบ่ ย่าง ย่างลงไป เอ้า ผู้ใดมาทิ้งไว้นี่ พี่น้อง เห็นนำบ่ อ๋อ เด็กน้อยมาตกกุ้งละมั้งนี่ ตกกุ้งตกปูบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำบ่ เอ้ย เบิ่ง เบิ่งนั่น นั่นแนวตกปูเขา เออ มีฮอดแนวตักพี่น้อง ว้าย ผู้ใดมาทิ้งไว้นี่ นี่ เขาเก็บกลับบ้านมันบ่ <laughs> หาเขาทิ้งไว้ หาเขามาหาเอาเนาะ ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะเนาะ อัน สำหรับเด็กน้อยตกกุ้งเนาะ เอ้ย บ่แม่นตกกุ้ง ตกปู มันตกปูนำหมู่นี่ นำหลืบนำหมู่นี่ล่ะนี่ แต่ตอนนี้น้ำลง บ่เห็นนะพี่น้อง เห็นแต่ เห็นนำบ่ เห็นนำบ่พี่น้อง อันเห็นบักหอยอยู่หน่วยหนึ่งพุ้น เห็นนำบ่ คือสิบ่เห็นนำดอกเนาะ มันสะท้อนเนาะพี่น้อง เว้าผู้เดียว เนาะ ผู้เดียว เออ ผู้เดียว จับบ่ดี ตกลงน้ำไว เนี่ย หอยจูบก็มีเด้อค่ะ หอยจูบก็มี โอ้ย เบิ่งค่ะ อู้ เนินพุ้นแหม งามแท้ นี่ท่าเรือ ท่าเรือเนี่ยเขาก็เฮ็ดไว้คนเช่าให้พวกที่เขามีเรือไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เช่าจอดไว้ หน้าหนาวก็จอดคาแง่งไว้นี่ล่ะ หน้าร้อนเขาก็สิออกแล่นตัวบัดนี้ บ่เห็นหยังเลยพี่น้อง เห็นแต่วิวเนาะ โอ้ย บ่มีหยังให้ชมเชยเลยมื้อนี้ สิไปหาหม่องใหม่เนาะ <laughs> ม่วนบ่ค่ะ ไปต่อบ่ เดี๋ยวไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อันคลิปนี้ก็เอาสั้นๆ เนาะ คันอยากได้ยาวก็สิต่อจากคลิปที่แล้วตัดเฮ็ดไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปต่อกัน แล้วก็เบิ่ง ก็อย่าว่ากันเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ตัดต่อก็บ่ทันได้เก่งปานใดดอก ก็เฮ็ดๆ มั่วๆ ซั่วๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ คันเบิ่งบ่ม่วนก็เด้อ <laughs> ก็มันจะเว้าโดนอีกแล้ว เป็นบ้าเป็นบออยู่ผู้เดียวเนาะ เอา สวัสดี ลาท่านผู้ชมไปก่อน คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ